โอ้ แหมสิบห้านาทีจะเที่ยงคืนนี่เนาะ โอ้กำลังมาตื่นอีเนาะอ่ะ น่าจืนแล้วเนาะ อืมได้ฝันยังก่อ ฝันเอ้าเก่งมาก แม่แหลงนภานกับน้องเดียวมาแอวหา ยายรับอะว่าเออย่าเป็นได้ดีก็อย่านภานว่ายายดีก็อย่าก็ว่าดีขึ้นอีเนาะนภานเนี่ยเออเป็นจืนเนาะอย่าอืม ยังแค้นหน่อยเนาะเมื่อกี้กินน้ำไปเนาะเอานมก่อน กินนมก่อน มาเอาเถอะเนาะ <laughs> โอ้คนเก่ง เมื่อกี้ไผมาอัน นี่ก็พอแพมเพิร์สนี่ก็ น่าสาเลย อ๋อ อิดก็ยาย มาอิดเนาะ อืมอ๋อเก่งเก่งเก่ง